กลับมาสนทนากันต่อครับวันนี้เราสนทนาอยู่กับผู้ที่สนองนโยบายระบบประกันสุขภาพทั่วหน้านะครับแพทย์หญิงประชุมพรบูรณ์เจริญเป็นประธานของสมาพันธ์แพทย์โรงพยาบาลศูนย์และโรงพยาบาลทั่วไปและเป็นแพทย์ประจำโรงพยาบาลสุรินทร์ด้วยนะครับที่เมื่อสักครู่นี้เราเกริ่นไว้ว่าส่วนหนึ่งก็ไหลไปสู่ภาคเอกชนรับไม่ไหวแล้วนี่คือในแง่ของคนทำงาน ที่อยู่หน้าบ้านเลยเนี่ยนะฮะแต่ที่อยู่ตอนนี้ยังอยู่แบบมีความหวัง หวังจะให้อะไรเกิดขึ้นบ้างครับ
ใช่ <laughs> อย่างแรกก็เราคิดว่าเราหวังที่จะvoice ไปยังรัฐบาล
ฮะ
ให้ทราบปัญหา
อ่าฮะ
แล้วก็ช่วยเหลือให้โรงพยาบาลเนี่ย ลดปัญหาลงอาจจะไม่หมดซะทีเดียว แต่อย่างน้อยก็
ในรูปแบบไหนบ้างครับ
ทำงานต่อไปได้ อย่างแรกก็คือเรื่องการเงินการคลังเนี่ยนะคะ
อือฮึ
เราต้องการให้มีการจัดการเรื่องการเงินของสปสช.สมัย
อืม
จ่ายให้มันครบ
อือฮึ
ไม่ใช่จ่ายครึ่งเดียวนะคะ
อืม
แล้วก็ไอ้โปรแกรมที่ใช้
มันเป็นหน้าที่ที่เขาต้องจ่ายอยู่แล้วใช่ไหมครับผม
แต่เขาเหมือนกับว่าจริงๆเงินเนี่ยถามว่าเงินจากสปสช.ที่ขอรัฐบาลไปเนี่ยเพียงพอไหม เพียงพอแต่เขาบริหารผิดพลาดเราคาดว่าอย่างนั้น
อืม อืมอืมอืม
เราต้องการให้บริหารใหม่
อือฮึ
เงินก้อนเดิมนั่นแหละค่ะ
อือฮึ
ไม่ได้ขอเพิ่มนะคะไม่ได้ขอรัฐบาลเพิ่มแต่บริหารใหม่
อือฮึ อืม
มันสามารถ ทำได้
อืม
แล้วก็
นี่อยู่ในอำนาจของใครครับที่จะไปดูตรงนี้
อยู่ใน คนที่ดูแลสปสช.ก็คือ รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข
อือฮึ
และครม.
ครับ
สองส่วนนี้ต้องช่วยเรา
อือฮึ
แล้วทำให้
แต่การทำงานของแพทย์ ที่อยู่ใน นโยบายสปสชเนี่ยนะฮะ ลักษณะ line of command หรือว่าการรายงานต่อผู้บังคับบัญชาเนี่ยเรา cross ไปสู่หน่วยงานอื่นได้ไหมฮะหรือว่าต้อง report ตรงต่อสปสชอย่างเดียว
สปสช.จริงๆเขาไม่ใช่เจ้านายเราแต่เขาเป็นเจ้าของเงิน
อืม อ๋อ
เจ้านายเราตัวจริงคือกระทรวงสาธารณสุขซึ่งตอนนี้ถูกยกเงินออกไปถูกยกงานออกไปโดยสปสช.
อ๋อ ให้สปสช
สปสช.ดึงไปเขาไม่ได้ต้องการยกให้
อ๋ออ๋อ
แล้วในที่สุดก็ช่วยเราไม่ได้เหมือนกันนะคะ
อืม
ก็ไม่ใช่ว่าไม่อยากช่วยแต่ช่วยไม่ได้
หมายถึงกระทรวงสาธารณสุขก็ช่วยไม่ได้
คีย์ของเรื่องคืออยู่ที่สปสช.และเงินของสปสช.
อือฮึ
ซึ่งถ้าสปสช.เนี่ยปรับระบบ การบริหารเงินให้มันดีกว่านี้มันจะแก้ปัญหาเลย
อืม
เราทนได้ปี2 ปีข้างหน้ามันจะกลับมาคืน
อืม อือฮึ
แล้วก็ควรจะให้สปสช.เนี่ย ปรับรูปแบบการบริหารเงินสมัย
อืม
ให้มันไม่ก่อปัญหาแบบนี้นะคะ
อือฮึ
แล้วถ้าเป็นไปได้ควรจะมาอยู่ในการควบคุมของกระทรวงสาธารณสุขซะเลย
อืม
จะดีกว่า เพราะมันจะได้คุยกันง่ายขึ้น
อืม ครับ
แล้วเราคิดว่าเราอยากจะให้มีการแก้ไขเรื่องกำลังคนที่มันยังเนี่ยมันขาดอย่างรุนแรงมากในตอนนี้
อืม
คนที่ถูกจ้างชั่วคราวแล้วชั่วคราวอย่างถาวรมาเนี่ยนะคะเกิน 3 ปีเนี่ย
อือฮึ อืม
ต้อง 27,000 ตอนนี้
ก็บรรจุเขาซะเลย
ก็ควรจะบรรจุหรือจะเรียกว่าอะไรก็ได้อะให้เขามั่นคงกว่าเดิม
อืม
ให้เขามีความกำลังใจที่จะอยู่กับเราไม่งั้นอาจจะลอสเข้าไปอีก
อือ ฮึ
แล้วเราก็รองรับมันไม่ไหวแล้วถ้า loss คนไปอีกแล้วเนี่ย
อืมอืม
ทีนี้ส่วนเนี้ยนะคะ ก็จะถ้าสามารถแก้ปัญหาเรื่องการเงินให้มันมีระบบที่ดีกว่าในการ
อือฮึ
จ่าย ของสปสชเนี่ยแล้วก็แก้เรื่องคนได้เนี่ย มันจะ ฟื้นมันจะค่อยฟื้นคืนมาขวัญกำลังใจของคนก็จะดี
อืม อือฮึ
สภาพคล่องของเงินก็จะดีแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็คือเราอยากให้มีการใช้30 บาทกลับมาคืน
อืม นะฮะในผมยังไม่เห็นภาพเลยว่ามันจะต่างกันมากขนาดไหนครับระหว่างเสีย 30 บาทกับ
เพราะ มันช่วย ยกเลิก30 บาทปุ๊บเนี่ยเงินหายไปจากระบบที่เราถัวๆกันอยู่เนี่ย
อืม
3-4 พันล้านนะคะ
อือฮึ
หลายคนอาจจะบอกว่าไม่เยอะหรอกแต่เยอะ
ดูเป็นรายคนก็ไม่เยอะหรอกแต่ถ้ารวมกันอืม
ใช่ แต่ถ้ารวมแล้วเนี่ยเอาไปใช้ซื้อยาให้คนไข้ได้เยอะเลยอะ
อืม
ใช่ไหมคะเยอะเลยใช่
เอากลับมาเถิดใช่ไหมฮะอืม
แล้วทีนี้ถ้าเกิดทำอย่างเงี้ยกลุ่มที่ไม่มีเงินจริงๆเขาก็ถือบัตรทองทอทหารซึ่งไม่ต้องจ่าย30 บาทอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งก็มีทำมาอยู่แล้ว
อืม
กลุ่มนั้นก็ฟรีไปเลย
มีตั้งแต่ในสมัย30 บาทอยู่แล้วใช่ไหมครับผมอืม
ใช่มีอยู่แล้วมีแน่ๆเลยอยู่แล้วแต่กลุ่มที่เคยเป็นบัตรทองเฉยๆที่เคยจ่าย30 บาทเนี่ยถ้าให้เขาสามารถ มาช่วยกันคือช่วยคนที่เป็นบัตรทองทหารเนี่ย
อือฮึ
คนมีเงินนะคะช่วยคนจนจริงๆเนี่ย
อืม
ก็จะอยู่กันไปได้โดยที่ไม่ล้มหายตายจากไปแบบนี้นะคะ
อืม
จะทำให้คนรวยช่วยคนจนนะคะ
อือฮึ อืม
แล้วก็มันยังจะยั่งยืนต่อไปได้ในระบบอย่างนี้
ครับ
แล้วก็ถ้าหากว่า สามารถทำเช่นนั้นได้เนี่ย <coughs> เงินของ ระบบที่ขาดหายไป ที่ไม่เคยได้เลยเนี่ย
อืม
สมมุติว่าเขาจ่ายครบ
อือฮึ
100% เนี่ย
อืม
ภายใน2 ปีนะมันก็จะ ผ่อนเบาปัญหาที่รุนแรงเนี้ย
อืม
โรงพยาบาลที่ขาดทุนก็จะลดลงลดลง
อืม
ภายใน5 ปีน่าจะหมด
คือเงินมีอยู่ใช่ไหมฮะเงินไม่ได้ไปไหนใช่ไหมครับเพราะว่าจ่ายไม่ครบทุกปีมันไปอยู่ไหนอะฮะ
เงินก็อยู่ ก็นั่นสิเราไม่รู้เหมือนกันน่ะ
อืม
เราก็อยากถามสปสชเหมือนกันว่ามันไปไหน
อืม
เมื่อไหร่จะเอามาจ่ายเราบางครั้งเขาสัญญากับเราว่า
อืม
เงินที่ยังไม่จ่ายเดี๋ยวปลายปีเขาจะเกลี่ยมาให้
อืม
ก็ไม่มี
อืม อืม
เราไม่รู้อะค่ะ
ครับ อืมอยากให้เกิดอะไรขึ้นอีกครับ
แล้วก็ถ้าจะให้ดีเนี่ย
ฮะ
จะจัดการเรื่องเงินได้ง่ายขึ้นมากถ้าแยกเงินเดือนของข้าราชการสาธารณสุขออกจากเงินสปสชตอนนี้
อืม
เราเป็นกระทรวงเดียวนะคะที่เงินไปอยู่นอกกระทรวง เงินเดือนของทุกคนเนี่ยไปอยู่ในก้อนของเงินของสปสชปนกันอยู่ในนั้น
อืม อืม
แล้วเวลาจะจัดสรรเงินเนี่ยก็ต้องแยกเงินเดือนออกมาตัดเงินเดือนระดับ ชาติระดับเขตอะไรของเขาวุ่นวายแล้วมันทำให้การตัดเงินเดือนนั้นน่ะทำให้แต่ละพื้นที่ได้เงินไม่เท่ากันซึ่งอันนี้อธิบายยากแต่มันเป็นเช่นนั้น
อืม อืมอืม อืมอืมอืม
ถ้าแยกเงินเดือนเราออกมาคืนให้กระทรวงเป็นคนตั้งเบิกซะ
อืมอืม
คุณก็บริหารเฉพาะเงินสำหรับใช้จ่ายกับคนไข้จริงอ่ะ
อืม
มันจะเห็นชัดเจนแล้วแก้ปัญหาได้ง่ายขึ้นมาก
มันก่อให้เกิดปัญหายังไงฮะการที่เงินเดือนของข้าราชการมาจากสปสช
คือเขาเอาเงินเดือนเราไปเบิกรวม
อืม
พร้อมแล้วบอกว่านี่คือคิดเป็นทุน
อืม
เขาคิดอย่างนั้น
อืม
แล้วพอให้เงินมาเนี่ยสมมุติว่านะคะ จังหวัดสุรินทร์
อืม
มีคนที่เป็นข้าราชการสาธารณสุขเท่าไหร่
อืม
ได้เงินรายหัวมาทั้งหมดเท่านี้
อืม
แล้วตัดเงินเดือนออก
อืม
ถ้าเป็นจังหวัดใหญ่ๆมันก็ยังอยู่ได้เพราะมันจะมีเงินเหลือสำหรับที่จะเอามาจ่ายให้เป็นค่ารักษา
อืม อืม
แต่ถ้าจังหวัดเล็กๆสมมติว่าจันทบุรีอย่างเงี้ยค่ะประชากรนิดเดียว
อืม อืม อืม
แต่โรงพยาบาลใหญ่มากเลยเป็นโรงพยาบาลศูนย์
อืมเอาเงินออกไปก็หมดละ
เอาเงินของเงินเดือนออกไปก็หมดแล้วอะ
อืมอืมอืม
คนไข้ที่แต่ละจังหวัดเนี่ยจะได้เงินตั้งต้นในการรักษาไม่เท่ากันเพราะเรื่องเงินเดือนมาปน
อืม
ถ้าเอาเงินเดือนออกไปเลยเหมือนกับข้าราชการอื่น
โฟกัสแค่เรื่องของการรักษาไป
ใช่มันจะได้เท่าเทียมกันทั้งประเทศแล้วหมดปัญหา
แต่มันก็ยังเป็นไปตามสัดส่วนของประชากรในแต่ละจังหวัดอยู่ดีถูกไหมฮะแต่ว่ามันจะไม่ได้มันจะเป็นแต่เรื่องการรักษาพยาบาลอย่างเดียว
ใช่แต่ ใช่เพราะฉะนั้นทุกจังหวัดจะได้เงินเท่าๆกัน
อืมอืม
นึกออกไหมคะแต่ทุกวันนี้ไม่ใช่บางจังหวัด
หรือใกล้เคียงแล้วแต่จำนวนประชากรหรือเท่ากันเลยฮะอืม
ทุกวันนี้บางจังหวัดได้ หัวละ1,000 กว่าบาทบางจังหวัดหัวละ20-30 บาท
อ๋อ
มันต่างกันมากแต่อธิบายยาก
อืมอืมอืม
แต่ระบบสปสช.ทำให้มันเป็นเช่นนั้นเพราะเอาเงินเดือนไปยุ่งเกี่ยว
อืม
ถ้าแยกเงินเดือนออกมาซะ
ครับ
มันจะบริหารง่ายขึ้นแล้วแก้ปัญหาง่ายขึ้นมากในเรื่องการเงิน
อืมฮึอืม หมดหรือยังครับข้อเสนอแนะ
ยัง
<laughs>
เราอยากให้นำบัตร30 บาทมาใช้เหมือนเดิมไอ้บัตรทองอะ
อ่าฮะ
ซึ่งถูก ยกเลิกไปปีนี้
อืม
ให้ใช้บัตรประชาชนซึ่งจริงๆแล้วบัตรทองอันนั้นน่ะนำมาใช้ประโยชน์ได้ ใช้พิสูจน์สิทธิ์ของคนคนนั้นว่ามีสิทธิ์ใช้บัตรทองแล้วก็สะดวก แล้วเอาไปต่อยอด
อืม
เอาไปทำเป็นบัตรที่บันทึกโรคประจำตัวยาประจำตัวยาที่แพ้อื่นๆในเนี้ย ทำให้คนคนนี้ถ้าไปหมดสติอยู่ตรงไหนถ้ามีบัตรเนี่ยช่วยชีวิตเขาได้
อ่ามันแล้วบัตรประชาชนไม่ดีกว่าละถ้าอย่างนั้น
บัตรประชาชนมันไม่มีที่จะไปลงไอ้นี่ค่ะ
อืม
มันลงได้ไหมคะ
อืมบัตรทองจะดีกว่า อ่า
แยกไป
ครับ
แล้วก็ ถ้าหากว่าสามารถเอา งบที่ใช้กับคน4 ล้านเมื่อกี้ 45,000 ล้านนั้นนะคะ
อืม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 
แยกบาง
ซึ่งเป็น subset ของ47ล้านอยู่แล้วนะฮะ 4ล้านเนี่ยอืม
ใช่ ซึ่งอันเนี้ยมันจะมีเงินกองใหญ่มาก
อืม
ซึ่งสามารถคน4 ล้านคนเนี้ยเมื่อเดิมระบบเดิมที่ยังไม่มีสปสช.เราใช้งบที่ใช้คำว่าเป็นงบสังคมสงเคราะห์อยู่แล้ว
ตัวเลข4 ล้านนี่มาจากไหนฮะ
สปสช.เขาไปเก็บมาซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามาจากไหน
อืมอืม
แล้วก็ถ้าหากว่าเอาเงินส่วนเนี้ย
ที่เหมือนกับว่ามีอยู่ในสมมติฐานว่าจะเป็นป่วยแบบร้ายแรงที่ต้องรักษาพิเศษ
ใช่
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยจริงๆบางรายก็ไม่ได้ถูกรักษาในปีนั้นๆมันก็เงินก็ถูกกองอยู่ตรงนั้นไม่ได้ใช้ไม่ได้เอามาเกลี่ย
อืม อืม
ถ้าเงินนี้สามารถเกลี่ยไปตามจังหวัดต่างๆให้แก้ปัญหาของแต่ละจังหวัดเองในพื้นที่โดยให้ประชาชนกับหมอได้คุยกัน
อืม อืม
สมมติว่าจังหวัดเราไม่มีคนป่วยเป็นโรคยากราคาแพงเลยอะ
อืมอืมอืม
เราควรได้เงินนั้นมาแก้ปัญหาอื่นที่มีปัญหาอยู่ในพื้นที่ของเรา
อืม
มันก็จะทำให้เกาถูกที่คันแก้ปัญหาถูกจุด
อืม อืม
แล้วเงินนั้นก็จะเกลี่ยเข้ามาในระบบ ไม่ใช่กองอยู่ที่สปสช.
อืม อืม
ค่ะ
ครับ
มันจะคลี่คลาย
นี่คือข้อเสนอแนะทั้งหมด
ใช่
หมดแล้วนะฮะครบแล้ว
น่าจะหมดแล้ว
<laughs> โอเค ถ้าเกิดข้อเสนอแนะเหล่านี้นะครับ ไม่เป็นไปตามที่เขาหวังว่าจะให้เกิดขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นนะครับกับระบบ ประกันสุขภาพทั่วหน้าเนี่ยเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูภาพนั้นกันนะครับกับแพทย์หญิงประชุมพรบูรณ์เจริญครับ